จ้า เรามาไซมอดกันนะจ๊ะ มอดในข้าวสาร ตากแดดแล้วก็สามารถใส่มอดไปได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเห็นตัวดำๆ ก็หยิบออกมาเลยนะจ๊ะ ไซไปด้วยตากแดดไปด้วยนะจ๊ะ รับรองว่ามอดหายไปในพริบตานะจ๊ะ นี่ แต่เอาใส่ถาด ใส่ขันโตก หรือว่าใส่น้ำคุ ใส่ถังนี่ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ไปตากแดดสักชั่วโมงหนึ่ง 5 ชั่วโมง แล้วก็มาไซอย่างนี้นะจ๊ะ สีดำๆ นี่ออกหมดเลยจ้า ค่อยๆ นั่งไซกันไปเนาะ นี่ สำหรับมอดที่ไหนใครมี ก็เอามาตากแดดอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้มอดหายเหมือนกันนะจ๊ะ มอดสีดำๆ เล็กๆ นะจ๊ะ ที่มันไต่อยู่ในข้าว สามารถเอาไปตากแดดนำมาใส่ได้นะคะ ภาชนะใส่ก็มี ก็จะมีถัง มีขันโตก หรือมีกะละมังอะไรก็แล้วแต่เนาะ นี่สามารถใส่ได้ แล้วก็ค่อยนั่งใส่อย่างนี้นะคะ นี่ ก็สามารถค่อยๆ นำไปประยุกต์ใช้กันเนาะ นี่ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้กันนะจ๊ะ วิธีใส่มอดก็ใส่อย่างนี้นะคะ นี่ นี่เลย เห็นสีดำๆ ปุ๊บก็หยิบออกมาเลยนะจ๊ะ สำหรับภาชนะก็จะมีคุ มีกะละมัง มีขันโตก อะไรก็แล้วแต่ สามารถเอาไปตากแดดสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ ก็กะเอาซะแล้วก็มาใช้อย่างนี้